ไม่พาลูกมาถือว่าพลาดมากค่ะ ใครที่มาเที่ยวบางแสนนะคะ ต้องเอาเด็กมาเที่ยวที่นี่ให้ได้นะคะ คุณแม่บอกเลย ค่าเข้าผู้ใหญ่ แปดสิบ เด็ก สี่สิบ บาท แม่บอกเลยเป็นการจ่ายที่คุ้มมากๆเลยค่ะ บางแสนอควาเรียมนะคะ โลกใต้ท้องทะเล คือเด็กๆและผู้ใหญ่คือว้าวกันมากเลยนะคะที่นี่นะคะจัดแสดงสัตว์น้ำนะคะ เกือบจะทุกอย่างเลยที่เป็นไฮไลท์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็คือแมงกะพรุนนะคะ คือใครมาคือต้องชม แล้วสำคัญนะคะ ที่นี่นะคะเขามีพี่ๆอยู่ทุกจุดเลยนะคะ ที่คอยให้คำแนะนำอธิบายต่างๆนะคะ เด็กๆให้ความสนใจกันมากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เรามาทันรอบแสดงนะคะ การให้อาหารปลาพี่ๆนักดำน้ำสองคนนะคะ มาให้อาหารปลาต่อหน้าเราแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือรวมอยู่ในค่าตั๋วค่าเข้าแล้วนะคะ ไม่มีการจ่ายเพิ่มใดๆนะคะ นี่จะบ้านเราติดชิดหน้าขอบตู้ไปเลยจ้า สัตว์ทะเลทุกอย่างคือพี่พามกับน้องพาวคือชอบมากอยู่แล้ว ยิ่งได้มาเห็นตัวจริงคือเป็นการตื่นเต้นมากนะคะ แม่บอกเงินแค่นี้เป็นการซื้อประสบการณ์ที่แบบล้ำค่าจริงๆ แม่บอกเลยอย่าพลาดนะคะ จุดนี้ นี่จ้าปลาตัวใหญ่ๆเพียบเลย เด็กๆตื่นตาตื่นใจไม่ใช่แค่เด็กนะคะ ผู้ใหญ่ทุกคนก็ชอบด้วย นี่จ้าน้องปลาไหล น่ารักน่าสนมากเลยจ้าทุกคนมุดเข้าไปในที่ให้อาหารปลาแล้วค่ะ เราใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แต่แม่รู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่ผ่านไปเร็วมาก คือเด็กๆประทับใจนะคะ คืออยากดูต่อนานๆนะคะ นี่ค่ะจบแล้วนะคะ การให้อาหารปลา เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่โซนที่สองต่อนะคะ โซนใหม่โซนที่สองนะคะ ก็อยู่อีกตึกถัดไปก็คือเราเดินตามทางได้เลยนะคะ เขามีลูกศรบอกตลอดทาง เข้ามาที่นี่ก็คือว้าวอีกแล้วค่ะทุกคน คือเด็กๆชอบมากค่ะ แม่บอกเข้าไปดูนะคะ
ก่อนเลย
นี่จากใครมาต้องแวะเล่นเกมจุดนี้นะคะ จะมีพี่ๆเขาให้คำแนะนำนะคะ ว่าเล่นยังไง แม่ก็แอบเล่นไปอยู่หลายรอบเหมือนกันค่ะ นี่จ้าลูกชายแม่ชอบมากเลย เห็นตัวจริงเห็นของจริง ปลาดาวเอยหอยเม่นเอยปลากระเบนตัวเล็กเอยนะคะ ที่นี่คือครบค่ะ แล้วมีพี่ๆนักศึกษานะคะ น่ารักมาก คือให้คำอธิบายบอกคืออยากรู้อะไรถามได้หมดนะคะ นี่จ้า เดินมาถึงคือใครมาก็คือต้องแวะถ่ายรูปอะค่ะ นี่โดนฉลามกินไปแล้วหนึ่ง นี่จ้าไฮไลท์ก็คืออุโมงค์ทุกคน อุโมงค์เป็นการจำลองนะคะ ใต้ท้องทะเลก็คือวันที่เราไปก็คือคนเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่อุปสรรคใดๆนะคะ ค่อยๆไปถ่ายรูปกันไป นี่จ้าฉลามคือเด็กๆรู้สึกว่ามาที่นี่แล้วคือว้าว แล้วคิดว่าอ้าวจบแล้วหรอ คือมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขของเขาอะค่ะ มันเลยดูเป็นช่วงเวลาที่สั้น ก่อนจบนะคะ พ่อแม่เลี้ยวซ้ายจ้าเข้าของฝาก สุดท้ายฉลามสองตัวกลับบ้านเชียงใหม่พร้อมกันจ้า